สวัสดีค่ะ พบกับ AAMG Chaiyaphum นะคะ วันนี้ AA จะพาไปดูโปรโมชั่น MG5 รุ่นดีพัสสีแดงคันนี้เลยค่ะ ว่าดาวน์ที่เท่าไหร่แล้วก็ได้อะไรไปบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 19,000 บาท ได้อะไรบ้างไปดูเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากตรงแรกเลยนะคะก็คือชุดสเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจะได้ไปทั้งหน้าด้านข้างและก็ด้านหลังนะคะ ค่ะ แล้วก็ยังจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์แก๊ปกระจกนะคะ แบบนี้เลยสวยๆเลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ MG Chaiyaphum by AA ค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย
เอวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องจำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนาน